วันนี้เรามาส้มตำสุดเขตเจ้าเดิมนะคะ เขาย้ายร้านใหม่แล้วค่ะ มาอยู่ข้างโลตัส
ใช่เหรอใช่ร้านไหม
ใช่จ้ะ
นี่ไงเขา
หลักกิโลเนี่ยค่ะ
ส้มตำ
โลตัสแล้วก็ปั๊มน้ำมัน แล้วก็เจ๊จันอยู่ข้างๆโลตัสเลยค่ะเนี่ย โอเคนี่ไงรถเจ๊จัน นี่ไงส้มตำสุดเขตเชียงของ ที่ nangnaree เคยบอกไว้ว่า
อร่อยนะ
nangnaree กินส้มตำที่เชียงรายใช่ไหมคะไก่อบโอ่งอ่ะ เป็นร้านส้มตำที่ชอบที่สุดพอๆกับร้าน ส้มตำเจ๊จันเลยค่ะ
ที่ชอบอันนี้มากเลยนะ
ใช่น้องแก้มถ่ายไหม ถ่ายไหม
เราเป็นหางแล้ว
น้องแก้มยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่ โอเค ย้ายตรงนี้แดดร่มเลยนะ อันนี้ใช่ไหมส้มตำสุดเขตนี่ไง
ยาวไปนู่นเลย
โอ้มีห้องแอร์ด้วยเหรอ
ใช่ส้มตำห้องแอร์
อ๋อเป็นส้มตำห้องแอร์แล้ว
อื ม
โอ้ใหญ่กว่าเดิมอีก
ว้า
โอ้คนกินกันเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้โห
ไหนเขาเองนี่
นั่นก็คือเจ๊จันคนสวยนะครับ
โอ้แม่มีแบบ มีเสือแต่
ทำไมล่ะ
ป้าแร่กลับมาแล้วป้าแร่ น้องแก้มจดด้วยลูกปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ยำมาม่า
ไหนแม่ก็ให้จด
ที่จด โลห้าอยู่ฮะนึกว่าอยู่ฝั่งพุนหุ โลห้าอยู่นึกว่าอยู่ฝั่งพุนหุเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาละเอ้ยอยู่นี่นี่เอง <laughs> อ่ะให้น้องแก้มจดก็ได้ แก้มจดปูปลาร้าหนึ่ง
ใส่หรือว่าสวยกัน
ไม่ต้องสวยพออ่านออก ปูปลาร้าแล้วก็
สมุนไปได้หมด
อันนางรถเป็นน้ำปลาวอนปลาวอนไปส่งลาบุ๋ม แยกย้ายกัน
ปูม้าย
ย
ยำมาม่าแล้วน้องแก้มกินอะไร
ำมาม่า
ำยำมาม่าจ้ะ
คอหมูย่าง
เออ
ยำมาม่าสองไหม
เนื้อว่าสอง
หมู
มาม่าสองเหรอ
ช่องคอหมูย่าง
เดี๋ยวน้องแก้มแย่งคุณพ่อกิน
เขาย่างไม่มีเหลือแค่ไก่ เขาย่างไม่เอาลงเอาไก่แทนเพราะว่าเขาย่าง
เอ้า
คอหมูย่างอะไรนะ
คอหมูย่างหมด
มีกระขาตัว
คอหมูย่างหมดเหรอ
เหลือแต่ข้างน่องเหรอปีกไม่มีเหรอครับปีก
อะไรนะคะ
เหลือแต่น่องค่ะ
ไก่แล้วค่ะ
ไก่ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
ไปเลย มันปูปลาร้ากับยำมาม่า
นั่นแหละลูก มันไม่กินตำซั่วหนึ่งอะ
ตำซั่ว
โอเคแค่นี้
โอเค เข้าไปถ่ายคลิป ตำส้มอยู่อันเชียงรายนะคนดูเกือบหมื่นเลยเด้ เพราะเจจันยังไม่ได้ลงซองเฮาเถอะ ลงแต่ซองไอ้ก๊อฟ
โอ้ อืม
หอมมอน้องแก้ม
แล้วก็หิวเลย
หิวเลยกัน
แล้วเข้าแบบ
เจ้า เขาเรียกบอกแก
ข้าวเหนียวสองเนาะ
เจ้า นี่
บ่เอาไข่นะมัน
ไปน้องแก้มเราไปรอที่โต๊ะ มาแล้วค่ะส้มตำปูปลาร้า ย้อนแสงไหมเนี่ยเดี๋ยวกันนะเช็ดกล้องก่อน
แล้วแก้มถ่ายรูป
เพราะจะถ่าย เฮ้ยตั้งกล้องหน้าดีเดี๋ยวกันนะหนึ่งสอง เพราะกระเทิบมาหน่อย
จ้ะ
เพราะ ให้มันเห็นหน้าเจ้าหน่อย ไม่เห็นเจ้าค่อยนั่งนี่เจ้าต้องนั่งนี่
แล้วหัวมุมโต๊ะเลยไหม
ทำไมไม่
เออพอนั่งหัวมุมเลย
เหมือนวันที่พี่การกับแม่เก็บไปโรงเรียนเลยอะ
เออนะ ไม่อยู่ไหนไม่รู้แก้ม
อืม
ไม่อยู่ในไม่อยู่เกะข้างหน้า เล็กๆข้างหน้า
ฝั่งพ่อครับก่อนแล้ว
ไม่ใช่
มีน้ำตกด้วยเหรอ
ข้างหน้านี่ไง
อ๋ออ๋อที่เหมือนที่ใส่แว่นตา
เอาหมูน้ำตก
ใส่อันนี้ นี่มาแล้วจ้า ตำซั่วจ้ะ nangnaree ชอบกินขนมเส้น อร่อยไม่แพ้ไก่อบโอ่งเลยนะคะร้านนี้ อร่อยมาก
แม่ล็อกรถ
ไม่เห็น
นี่ เห็นชัดไหมพ่อเนาะ ต้องบอกว่าเจ๊จันละย้ายร้านใหม่แล้วนะคะมาอยู่ข้างโลตัสตรงข้าม
หมูมดนะเจ้าเอาน้ำตกไก่ไปก่อน
ไม่แย่แล้ว
เอาเนาะ
หมดเลยวันนี้ของหมดเยอะเลย
เนาะ
มีอะไรบ้างไก่มีแต่ไก่เนาะ
เจ้า
เออไก่ก็ได้
ไก่ก็ได้เนาะ
มันเป็นไก่
ลองชิมใหม่ดู
แล้วแต่พ่อแล้วแต่
ว่ามันจะอร่อยไหม
ไม่เอาดีกว่าเนี่ย ลาบอีสานนะไม่มี
ลาบอีสาน
ถ้าอีสานก็ไก่
ไก่อีกเอาไก่หมูแบบโอเคไม่เอา
ไก่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวง่วงด้วยล่ะกินเยอะครับ
นะ
เดี๋ยวแมว
ล็อกหมดนี้
กินเยอะง่วง คือจะง่วงเรียกหลับ จะกลับตรงไหน
ขอตะเกียบอันหนึ่งจ้ะ
นี่เอามาให้พ่อแล้วไง นี่คือปูปลาร้า
นี่คือตำอย่างไรตำซั่ว
หมูซั่ว
ไม่สั่งมาสามอย่างมันก็ได้
สองอย่าง แล้วก็
แล้วยำมาม่า
ยำมาม่าสองจาน เดี๋ยวแก้มแย่งพ่อกิน
ก็จานหนึ่งก็จานหนึ่ง เฮ้ยพ่อเก็บไปปื้ดหัวขาวตัวเองอะพ่อ
ร้านเขาขายดีค่ะอะไรก็หมด
พื้นหัวขาวตัวเอง แล้วผมพ่อขาวอะไร
อร่อย
อร่อยเนาะ มาเก็บให้หาแล้วก้าป่านนี้
เปล่านั่งข้างล่าง นั่งอะไรยังไง พ่อวอนอยู่ซ้ายมือจะเก็บภูมิ แล้วบุ๋มที่กลางตรงหลัง
ถ้าเก็บน่าจะ
จะมีแค่เอามุมกล้องไปทางนี้เฉียงมาทางนี้ดิจะได้ไม่ข้างหลังน่าจะไม่ดำ
แซ่บ
ไม่ต้องติดน้องแก้มก็ได้ว่าหน้ามันเบลอร์
เบอร์ยังไงไม่เห็นเบอร์เลย
คือมุมเฉียงมานิดนึงข้างหลังมันขาวทำให้หน้ามันดำนิดๆมันจะไม่ค่อยชัดอ่ะพูดง่ายๆ
ชัดแล้วแก้มแม่สวยแล้วเนาะ
สวยจ้ะ
พ่อยังหรอ ถ่ายกล้องหน้านี่ดีเห็นตัวเอง
อันนี้มันต่างกันยังไงตำมั่ว
ตำส่วนอย่างเช่น วันนี้ไปสายดอกเหลืองไหมพ่อ
ก็ว่านะ ไปก็ได้เพราะว่า ทางนู้นก็ทำทาง
วันนี้น่าจะไม่ทำ
กำลังเหลืองเลยอะตอนนี้กำลังเต็มต้น เก็บภูมิมันก็อยู่บ้านระบุ๋มก่อนใช่ไหม
ก็เห็นมีแบบปูเสือตัวเนี่ยที่นั่ง
นี่ไง ประวอนรอ
มีสองจานนะ
ยำมาม่า ของโปรดมิสเตอร์ฮอตเซียเลยค่ะยำมาม่า โอ้น่ากินแซ่บหลาย
ถ้าหลังแม่ทำไม่ไปกิน
มันทำให้ก็อร่อยเหรอ
อะไรลูก
ค่ะ
วันหลังแม่ทำให้น้องแก้มกิน
ต่อไปแม่จะละลายอยู่แล้ว
มะเขือกรอบมากเลย
มะเขือทอด
ลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เราก็
อืม
กินไปต้องมีรถนะ
เพื่อนเขานะ มันเป็นแม่เสี่ยวค่ะ
เหรอ
แล้วกดแทน
มีอีกร้านหนึ่งนะคะที่อร่อย แต่เขาจะมีส้มตำอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น
น้ำไหน
ร้านหน้าอำเภอไงคุณป้าคนสวยไง
อืม
nangnaree เมื่อก่อนชอบกินมากเลย สุดๆเลยอร่อยเหมือนกันค่ะ
เป็นร้านแบบเล็กๆแต่อร่อยมากอะ
อยู่ หน้าอำเภอเลยค่ะ อร่อย ป้าคนสวยไม่ได้กินนานแล้วนะ
แต่เดี๋ยวนี้ ใช่
เอาส้มตำอย่างเดียวนะอืม
มีส้มตำอย่างเดียว ก็แคบหมู ข้าวเหนียวขนมเส้นนั่นน่ะ ถ้ามีไก่ย่างมีหมูย่างอะไรด้วยจะโอเคมากเลย ซื้อกลับมากินบ้านค่ะแต่กว่าจะถึงบ้านก็เซ็งละ
อืม ตอนที่แม่อยู่บ้านหน้าอำเภอก็ไม่ได้ไก่จากร้านป้าคนสวยละ
อืมเปิดกินบ่อย ข้าวกลางวันแม่ไม่กินข้าวกันเลย ไม่ตำใส่ขนมจีนอร่อย
อ่ามาแล้วค่ะ
โอ้
อืม อืมข้าวแป๊บเดียวกินเกือบหมดแล้ว
อันนี้พี่ขอนะคะ อร่อย
กินอะไรไม่ให้เลย ต้องแบ่ง
ก็แบ่งเลยเอา
ไม่ต้องแบ่งกินในนี้เลย
อันนี้เลย
ตัวเดียวเลย
คนเดียวเลย
แบ่งให้ก่อนเลยแบ่งเอาแบ่งเลย
เล็บมือนะ
ถ้าเขามาดูก่อนก็คือนะ
อืม
ถ้าเขามาดูก่อนก็คือนะ
อืม
อืมอร่อย เผ็ดเลย
แต่ละคำ
ไม่เคยเห็นตอนนั้นที่เขามาส้มตำยั่วๆจานนะ
ใช่ กลางคืนดูแล้วโอ้โห
แล้วก็อะไรก็แกเห็นอ่ะแม่ตอนนั้นแกทำนะคุกกี้ยั่วๆจานแล้วเขาบอกมีไมค์ไม่พอเสียงดังดังมาถึงแม่เสียงเคี้ยวอ่ะเขาเอาถุงมาแม่เบื้องหลังอ่ะกรอบกรอบ
อ๋อคุกกี้ไม่กรอบๆไม่ดังฮะ
ใช่แล้วเขาเลยเอาถุงอะแม่ที่ ถุงใส่ขนมที่เสียงมันดังๆอ่ะแม่ ไว้หลังลำโพงอะแม่เสียงมันจะดังแล้วก็ทำเป็นเคี้ยวเคี้ยว
<laughs> แกะยังไม่แกะยัง
อร่อย จัดการนะครับ
รอนานค่ะตอน กินแต่มาม่า เนื้ออะไรไม่กินเลยกุ้ง เราก็สั่งเลยพ่อ ไม่มา
มานะ สั่งไหมคะ สั่งไหมคะแม่
เอาละ
เดี๋ยวไอ้ข้าว ชุ่มเนี่ย
อืมพูด อีกชามหนึ่งก็แบ่งกันสองคนหมดไหม
หมดค่ะ เออเด็ด
<laughs>
โอเค
ป้ายนั้นแกอ่านว่าลิ่มจิม จะอ่างล้างมือนะแม่ ลิ่มจิม
ก็การลืมจิมตลอด
จริงๆคืออะไร
อืม
อ่างล้างมือหรือเปล่า
ล้างมือก็ต้องวาช่วยมือ อืม โอเคค่ะ
หรือไม่อีกอันนึงเอาไปเลย
ก็ยำนี่เองเหมือนเดิม ตอนเสียสั่งยำเพิ่ม ใครที่มา ร้านเจจัน หาร้านเจจันจำไว้เลยค่ะ หลักกิโลอย่างนี้มองซ้ายมองขวา
ข้างโลตัสเลย
ข้างโลตัสเลยมองซ้ายมองขวาเห็นหลักกิโลแวบเข้ามาเลยค่ะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แก้มสวัสดีค่ะ